จิตเภทคืออะไร ทำไมใครๆก็กลัว เมื่อพูดถึงผู้ป่วยจิตเวช หลายคนคงนึกถึง คนที่พูดจาไม่รู้เรื่อง สติสตังไม่สมประกอบ หรือติดภาพการเป็นคนบ้า อย่างที่เห็นในสื่อบันเทิง ตัวแสดงที่รับบทโรคจิต แสดงท่าทางงุนงงสับสน เดี๋ยวก็จำญาติได้ เดี๋ยวก็จำไม่ได้ บางครั้งก็แสดงท่าทางเซ่อซ่า ไม่ประสีประสาราวกับเป็นเด็ก การฉายภาพคนที่มีภาวะทางจิตเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำให้ผู้ป่วยหลายคนไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้ หรือหากรู้ตัวว่ามีภาวะทางจิตเภท ก็เลือกที่จะปิดบัง และมักมองว่าเป็นปมด้อยที่ทำให้พวกเขาถูกกีดกันออกจากสังคม ผู้ป่วยจิตเวชจัดอยู่ในกลุ่มจิตเวชไม่ใช่โรคซึมเศร้า หรืออารมณ์สองขั้วที่เรามักได้ยินกันบ่อยๆ แต่รู้หรือไม่ว่าโรคจิตเภทมีโอกาสเกิดขึ้นได้เยอะถึงหนึ่งในร้อย และในทุกๆปีจะมีผู้ป่วยใหม่ที่มีอาการหนึ่งคนต่อประชากร หนึ่งหมื่น คน เยอะจนอาจกล่าวได้ว่าผู้ป่วยจิตเวชก็คือคนที่เดินสวนกับเราในทุกๆวันนั่นแหละ แม้ฟังแล้วจำนวนเยอะ แต่อาการของโรคจิตเภทของแต่ละคนไม่ได้เหมือนกันจนสามารถระบุได้ว่าคนนี้เป็น หรือคนนี้ไม่เป็น โดยส่วนมากเราแบ่งอาการเป็นสามระยะ ได้แก่ ระยะที่มีอาการ ระยะกำเริบ และระยะอาการหลงเหลือ เมื่อเริ่มมีอาการ การเปลี่ยนแปลงจะเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยไป ต้องเป็นคนที่สนิทและใกล้ชิดจริงๆ จึงจะเห็นว่าผู้ป่วยมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป เช่น เก็บเนื้อเก็บตัว คลุกอยู่แต่ในบ้าน เปลี่ยนเรื่องที่ตนเองสนใจ หรือหันไปหมกมุ่นอยู่กับบางอย่างมากเป็นพิเศษ เมื่อก้าวสู่สเต็ปถัดไป หรือระยะอาการกำเริบ ไม่จำเป็นจะต้องมีสิ่งเร้าเท่านั้นที่ทำให้เกิดอาการ แต่อาการหลงผิด หูแว่ว วุ่นวาย ว้าวุ่น สามารถเกิดขึ้นได้เอง เช่น การนำเรื่องของตนเข้าโยงกับเรื่องภูตผีปีศาจ มีคนจะทำร้าย หรือได้ยินเสียงแปลกๆ อาการที่เราเคยขบขันเมื่อเห็นในละครอย่างการหลงลืม กลัวว่าจะมีใครรู้ว่าเราคิดอะไร หรือมโนเอาเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกัน มาเกี่ยวกันอย่างดื้อๆ หรือจู่ๆก็หัวเราะขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยนั้น จริงๆแล้วเป็นอาการทางจิตเภท ซึ่งไม่ได้น่าขบขัน เพราะหากไม่รักษาอาการเหล่านี้มีสิทธิ์จะเรื้อรัง จนยืดเยื้อเข้าสู่ระยะอาการคงเหลือ แม้อาการกำเริบจะน้อยลงมากๆแล้วในช่วงนี้ แต่ก็ยังมีโอกาสพิเศษที่จะเป็นขึ้นมาอีกได้ ส่วนใหญ่คนที่เป็นมีอายุอยู่ในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเศษ และมักพบน้อยลงเมื่ออายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไป ความเชื่อที่ว่าครอบครัวต้องแตกแยกแน่ๆเลยโตมาโรคจิต เดิมทีเชื่อกันว่าการเลี้ยงที่ไม่ถูกต้องทำให้โตไปเป็นโรคจิตเภท แต่จริงๆแล้วไม่จริงเลยสักนิด สาเหตุหลักของการเกิดโรคจิตเภทมาจากความผิดปกติในร่างกาย เช่น กรรมพันธุ์ ญาติของผู้ป่วยมีโอกาสเป็นโรคจิตเภทสูงกว่าคนอื่น ยิ่งใกล้ชิดทางสายเลือดมาก ยิ่งมีโอกาสสูง กลับกันคู่แฝดที่มีไข่ใบเดียวกัน วงเล็บแฝดที่มีหน้าตาเหมือนกันเพศเดียวกัน หากคนหนึ่งเป็นก็ไม่ได้แปลว่าอีกคนจะเป็น แสดงให้เห็นว่าแม้พันธุกรรมจะมีส่วนในการเกิดโรค แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด นอกจากพันธุกรรมแล้ว ก็ยังมีการกล่าวว่าภาวะนี้เกิดจากการหลั่งที่มากไปของสารเคมีในสมองที่ชื่อว่าโดปามีน ยารักษาโรคจึงต้องออกฤทธิ์ยับยั้งการแสดงออกของสารโดปามีนนี้ นอกจากสารโน้นสารนี้แล้ว ความผิดปกติของสมองก็เป็นสาเหตุหนึ่ง อย่างช่องในสมองโตกว่าปกติ จนเลือดไปเลี้ยงสมองส่วนหน้าลดลง การทำงานจึงไม่เต็มที่ ไม่ใช่ทุกคนที่มีปัญหาทางจิตเป็นอาชญากร ไม่ว่าภาวะจิตเภทจะเกิดขึ้นจากสารเคมีในสมองผิดปกติ ความผิดปกติของสมอง หรือพันธุกรรม แต่ตามสถิติกลับพบว่าผู้ป่วยไม่ได้ก่ออาชญากรรมมากกว่าคนทั่วไป นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าผู้ป่วยจิตเวชนั้นก่ออาชญากรรมต่ำกว่าค่าเฉลี่ยคนทั่วไปมาก ประวัติการอยู่โรงพยาบาลโรคจิต และการวินิจฉัยโรคจึงไม่เกี่ยวข้องใดๆกับอัตราการเกิดพฤติกรรมรุนแรง หากจะบอกว่าน้อยเพียงใด ตามสถิติแล้วมีผู้ป่วยจิตเวชประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่มีพฤติกรรมรุนแรง หากแต่สื่อต่างๆ แสดงภาพว่าผู้ป่วยนั้นอันตราย ทั้งๆที่มีคดีน้อยมาก เมื่อเทียบกับคดีอาชญากรรมที่เกิดจากการกระทำของคนทั่วไป นอกจากนี้ สถิติยังพบว่าผู้ป่วยมีแนวโน้มที่จะเป็นเหยื่อของความรุนแรงมากกว่าเป็นผู้ก่อความรุนแรง แต่มักไม่เป็นที่จดจำเท่ากับผู้ป่วยที่ก่อความรุนแรง หากเมื่อดูในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ผู้ป่วยจิตเภทชื่อจิรดาใช้มีดแทงเด็ก ซึ่งหลายคนอาจจะยังจำได้ แต่ในช่วง สิบสอง ปีที่ผ่านมา เราอาจจะจำกันไม่ได้ว่า คนป่วยที่โดนทำร้ายนั้นมีใครบ้าง และพวกเขาทำอะไร ก่อนหน้านี้มีข่าวการทำร้ายร่างกายหนุ่มมีภาวะทางจิต น้องบูม โดยคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่า บูมไม่พูดจากับใคร และมักมานั่งหน้าเซเว่น ซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินเป็นประจำ วันนั้นได้ยินเสียงวัยรุ่นทำร้ายร่างกายกัน และพบว่าเป็นบูม ด้านแม่ของบูมกล่าวว่า บูมรักษาตัวมาได้สักพัก แต่หยุดไป เขามีอาการเดินไปทั่ว และไม่พูดกับใคร วันเกิดเหตุลูกชายออกมาเที่ยวงานเทศกาลผลไม้ และตนไม่ทราบว่ามีการเข้าใจผิดหรือเรื่องอะไรกัน จนถูกทำลายร่างกายบริเวณศีรษะ จนเกิดเลือดคั่งในสมอง จิตเภทเท่ากับความพิการประเภทหนึ่ง ไม่ใช่บุคคลไร้ความสามารถ แม้ภาพที่สังคมมองผู้ป่วยกลุ่มนี้ค่อนข้างหลุดออกจากคำว่าคนพิการที่คุ้นเคย แต่ภาวะทางจิตเภทนั้นก็ถือว่าเป็นความพิการประเภทหนึ่ง คนพิการทางจิตหลายคนเคยพูดไว้ว่า การมีบัตรคนพิการที่ระบุว่าพวกเขานั้นมีความบกพร่องทางจิต ทำให้หลายคนตัดสินไปแล้วว่าพวกเขาเป็นบุคคลไร้ความสามารถ ไม่สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ร่วมกับสังคม หรือเข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองได้อย่างคนอื่น นุจรี สว่างวัน นายกสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิต เคยกล่าวในเว็บไซต์ประชาไทว่า ทุกวันนี้สังคมยังไม่เข้าใจผู้ป่วย คนพิการทางจิตมีสองแบบ คือคนที่จดทะเบียนเป็นคนพิการ กับคนที่ไม่ได้จดทะเบียน บางครอบครัวไม่ให้ผู้ป่วยจดทะเบียนคนพิการทางจิต เพราะกลัวว่าสังคมจะไม่ยอมรับ เพราะกลัวว่าสังคมจะไม่ยอมรับ เสียหายต่อชื่อเสียงวงตระกูล นอกจากนี้เธอเสริมว่าสำหรับคนพิการทางจิต ทุกคนจะเข้าใจว่าเป็นบุคคลไร้ความสามารถ ไม่สามารถลงคะแนนเสียงเลือกตั้งหรือทำนิติกรรมใดๆได้ ทั้งที่จริงแล้ว บุคคลจะไร้ความสามารถ ต้องให้ศาลสั่งเท่านั้น คนพิการทางจิต ถ้าหาหมอรักษาสม่ำเสมอ กินยา ชุมชนให้การสนับสนุนเขาให้สามารถใช้ชีวิตได้ ในทุกๆแปดปี พวกเขาจะต้องกลับมาให้หมอประเมินความพิการใหม่ เพราะอาการอาจหายได้ รวมทั้งหลายคนอาจไม่ต้องจดทะเบียนคนพิการ เพราะเป็นแค่ผู้ป่วยที่ต้องกินยาเท่านั้น คนพิการก็มีสิทธิ์ตั้งแต่เกิดเช่นเดียวกับบุคคลทั่วไป คนพิการไม่ใช่คนผิดปกติ เราบกพร่องบางอย่าง คำบางคำที่เกี่ยวข้องกับคนพิการ อยากให้สังคมเรียนรู้ด้วยกัน ใช้คำที่เราเข้าใจเหมือนกัน เช่น อย่าใช้คำว่าคนปกติกับคนผิดปกติ ควรใช้คำว่าคนทั่วไปกับคนพิการ นุจรีกล่าว